สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่ทีมข่าวไม่ปกติในเกม ชกมวยนะผม วันนี้นะผม มาเล่นเอ่อ ตัวล่าตัวเริ่มแรกเลยนะ เพราะว่ายังยังไม่ปลดล็อกเลย อี พี สองเมื่อกี้ พอดี เกมมันค้างผมก็เลยออกออกไปเข้าใหม่แล้วมันก็เข้าไม่ได้ ผมก็เลย โหลดโหลดใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเคไปเล่นเล่นกันเลยดีกว่า โอเค หน้าขน หน้าขนโดน เอาถ้าไปคาดขนหน่อยเป็นไง สกัดสกัดสกัด เอา เฮ้ยเน็ตหลุด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา โอเคโอเค นี่ไง เค โอ ไปดี ไฟ นี่ไง <laughs> เตะ เตะเตะแม่มเตะแม่มโอ้ยคิดว่าอ้วนแล้วเท่อะนี่ไง พามาไปที นี่พามาอีกทีนี่ คิดว่าตัวใหญ่แล้วโหดอ่ะนี่ไงนี่ไงไป เสที่หกละ จริงๆเราเลือกระดับได้แต่มันเลือกได้แค่ระดับเดียวก็คือ easy ไปนี่หน้ากันหน่อยดีกว่า มาดิ เธอได้มากกว่านี้อีกนะ เชิญได้หมด ใครรับคำท้าเชิญมา เชิญทุกคนแล้วตอนนี้ โอเคไม่มีคนรับอ่ะ แล้วมันเลือกไม่ได้เลยไง อ้าวอินเทอร์เน็ตหาย โอเค เฮ้ยมีคนรับคำท้าผมแล้ว ใครไม่รู้ โหลดอยู่ กดผิดกดผิด นี่เออ นี่ไง อืมอืม อืม <laughs> ชื่อเท่ นี่พามา อ่ะ easy คิดว่าตัวเขียวเท่อะ คิดว่าตัวใหญ่แล้วแต่เท่อะ นี่ ปัดปืนกล อืม พามา สโล ได้บอสมาแล้ว ยังไม่ได้โอ้อะไรเนี่ย ต่อ แต่เราก็ยังได้เหรียญมา ช็อป มาสุ่มของกัน โอ้โห น้อย โอ้โห โอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเยอะเลย นี่ก็ไม่เห็นเยอะ เพื่ออะไรล่ะเนี่ยเพื่ออะไรล่ะเนี่ยเพื่ออะไรล่ะเนี่ย เพื่ออะไรล่ะเนี่ย ขอลาไปเพียงเท่านี้นะผม มันไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้ ก็ยังเหลืออยู่นี่หว่า ไว้เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บุจุ๊บุ แล้วเจอกันทุกคน ขอพักก่อนนะ เดี๋ยวขอไปนอนสักประมาณ ขอจะทำคลิปได้ไม่นานมาก ขอไปนอนก่อนง่วง Goodbye good night.